สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่องร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่องให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชาโดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระจนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดงหลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้น2โซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0934236999 หรือ 0982705564 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้คณะผู้บริหารคณะครูกลุ่มโรงเรียนศรีพุทธ 9 โรงเรียนจัดการแข่งขันกีฬาอนุบาลกลุ่มโรงเรียนศรีพุทธประจำปีการศึกษา 2567 ณ อาคารศูนย์กีฬาซีคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปูนายสุทวัฒน์อุทัยอมฤตวารีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาลกลุ่มโรงเรียนศรีพุทธสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1ประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมพัฒนานักเรียนด้านการส่งเสริมสุขภาพด้านกีฬาและนันทนาการโดยมีนางสาวนวลอนงค์วงเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแพรกษาประธานกลุ่มโรงเรียนศรีพุทธในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดการแข่งขันณสนามฟุตซอลหญ้าเทียมซีสปอร์ตอาคารศูนย์กีฬาซีคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนายบรรจงโตสงวนประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดตำรุมิตรภาพที่ 65 ที่ปรึกษาภาคประชาชนเทศบาลตำบลบางปูเรืออากาศตรีเฉลิมชาติไวยวิลาเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลบางปูตลอดจนคณะผู้บริหารผู้อำนวยการครูกลุ่มโรงเรียนศรีพุทธทั้ง 9 โรงเรียนได้แก่โรงเรียนวัดแพรกษาโรงเรียนนาคลีอนุสรณ์โรงเรียนอินธรรมพลันอนุสรณ์โรงเรียนคลองกระทุ่มราชอุทิศโรงเรียนคลองใหม่โรงเรียนมหาภาพกระจาดทองอุปถัมภ์โรงเรียนวัดด่านสำโรงโรงเรียนคลองบางปิ้งและโรงเรียนคลองสำโรงร่วมกันแสดงสัญลักษณ์พิธีเปิดพร้อมเพรียงกันโดยภายในงานมีการแสดงพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาลกลุ่มโรงเรียนศรีพุทธจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนนาคลีอนุสรณ์ในชุด To Be Dance และชุด We Come to Cheer โดยมีนักกีฬาอาวุโสนายสุพจน์วิเวกครูโรงเรียนวัดด่านสำโรงนำคณะนักกีฬากลุ่มโรงเรียนศรีพุทธทั้ง 9 โรงเรียนกล่าวคำปฏิญาณตนจากนั้นประธานกลุ่มโรงเรียนศรีพุทธมอบถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรการแข่งขันกีฬาระดับประถมและมัธยมกลุ่มโรงเรียนศรีพุทธปีการศึกษา 2567 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-6 กันยายน 2567 ประกอบไปด้วย 6 ชนิดกีฬาคือฟุตซอลชายวอลเลย์บอลหญิงเซปักตะกร้อชายแชร์บอลหญิงเทเบิลเทนนิสประเภทคู่และเดี่ยวชายหญิงและวันที่ 10 กันยายน 2567 การแข่งขันกีฬาอนุบาลกลุ่มโรงเรียนศรีพุทธจำนวน 3 ชนิดกีฬาได้แก่กรีฑาวิ่ง 30-40 เมตร ชายหญิงวิ่งผลัด4คูณ20 เมตร ผสมขว้างบอลไกลชายหญิง โยนบอลลงตะกร้าชายหญิง และการแข่งขันกีฬาฟุตซอลกลุ่มโรงเรียนศรีพุทธรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี คู่ชิงชนะเลิศณสนามฟุตซอลซือบาสะ รวมนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้นจำนวน 750 คน พร้อมพิธีมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาอนุบาลทุกประเภท และพิธีมอบถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรการแข่งขันกีฬาฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี และปิดการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนศรีพุทธประจำปีการศึกษา 2567
และขบวนที่ 7 นะครับ โรงเรียน สำหรับโรงเรียนที่ 8 นะครับ โรงเรียนคลองใหม่ ขบวนสุดท้ายได้แก่โรงเรียนคลองสำโรงนำโดยท่านผู้อำนวยการธีระ
และขบวนด้วยเขียวขาวขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ซึ่งรายการแรกนะคะให้นักกีฬาได้เตรียมความพร้อม
เรียนบอลหญิงนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับโรงเรียนวัดด่านสำโรง
ไม่เกิน 12 ปี เป็นเซปักตะกร้อชายรุ่นอายุไม่เกิน 12
ครับผม
เป็นกับการค่ะ
เดี๋ยวเราจะต่อด้วยนะครับ
ในไม้สีเขียว
ตอนนี้เกมนะครับเกมมาหนักอยู่ที่ฝั่งทางฝั่งของแพร่กษาแล้วแพร่กษา รับผู้รักษาประตูรับบอลไม่ได้ส่งบอลมาให้ไม่ถึงแรงหน้าดีหน้าดีหน้าดี โดยที่ ฝั่ง แพร่กษาแพร่กษาโอ้โห
สวัสดีค่ะ เป็นกิจกรรมกีฬาสีพุทธนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย 9 โรงเรียนด้วยกัน มีท่านผู้อำนวยการทั้ง 9 โรงเรียนนะคะ ได้แก่โรงเรียนวัดแพร่กษา โรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ โรงเรียนมหาภาพกระจาดทอง โรงเรียนคลองบางปิ้ง โรงเรียนคลองสำโรง โรงเรียนอินทรำพันธ์อนุสรณ์ โรงเรียนวัดด่านสำโรง โรงเรียนคลองกระทุ่มราชอุทิศ โรงเรียนคลองใหม่นะคะจำนวน 9 โรงเรียนด้วยกัน แล้ววันที่2ถึง6แล้วก็วันที่ 10 กันยายนนี้นะคะ ก็จะเป็นพิธีเปิดและปิดกิจกรรมกีฬาอนุบาลนะคะ ซึ่งมีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสมุทรปราการเขต1ท่านผู้อำนวยการทศพรถือผู้ซานะคะ ได้มอบหมายให้ท่านสุทวัฒน์ท่านรองสุทวัฒน์แล้วก็ท่านผอ.บรรจงโตสงวนนะคะ ได้มาเป็นประธานร่วมพิธีเปิดในวันนี้ที่สนามกีฬาเทศบาลบางปูนะคะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเสริมสร้างให้นักเรียนมีทักษะทางด้านกีฬานะคะ มีความสุนทรียภาพทางด้าน กีฬาดนตรีนะคะ แล้วก็มีพลานามัยที่แข็งแรง มีจิตใจที่แข็งแรงนะคะ ห่างไกลยาเสพติด แล้วก็อบายมุข นอกจากนั้นก็ยังเสริมสร้างความรู้รักสามัคคีให้กับนักกีฬากลุ่มโรงเรียนศรีพุทธจำนวนนักเรียน 5,000 กว่าคน แล้วก็จำนวนบุคลากรครูทั้งหมด 500 กว่าคนนะคะ ก็ขอให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็หวังว่าในโอกาสหน้าเราจะพบกันอีก 9 โรงเรียน สู้ๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกจิรพลชุนเจริญนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางปูนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของ สนามหญ้าเทียมแล้วก็สนามกีฬาฟุตซอลนะคะ ซึ่งบรรยากาศนะคะร่มเย็นมากเลยนะคะ แล้วก็มีอากาศที่เย็น แล้วผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนกีฬาอนุบาล 700 กว่าคนนะคะ ชื่นชอบเทศบาลบางปูมากค่ะ โอกาสหน้าเราคงได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย